ร่วมสนุกลุ้นไปเชียร์บอลกับคาราบาวแดงได้โดยการเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษด้วยลายมือเท่านั้นเขียนคำว่าวิตามิน B12 พับใส่ฝาส่งมาที่ตู้ปน111ปนพบางบ่อสมุทรปราการ10560แจกรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave รุ่นคาราบาว Limited 100 วัน 100 คันและลุ้นลัดฟ้าคว้าตั๋วเครื่องบินไปดูนัดชิงชนะเลิศแบบติดขอบสนามเวมบลีย์ที่ประเทศอังกฤษกับพี่แอดอีก10 รางวัลหมดเขต 25 ตุลาคมนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราเป็นประจำนะครับทุกสุดสัปดาห์ทุกสัปดาห์
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
นะครับกับรายการ
ใช่
รู้ แล้ว
กรุย กรุย
เฮ้ย
อ่ะ
ใจเย็นกุย
อยากดุดันบ้าง
เดี๋ยว เสียภาพพจน์นะว่าภาพพจน์คุณกุยนี่ก็เป็นผู้ชายอบอุ่น
อืม ถูกต้อง
นะครับ
ผมไปดูมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คุยเรื่องเนี่ย
อ๋อ
โค้ชเซียนเวกัสอ่ะ นะจั่วได้ 11
มันชื่อเรื่องอะไรนะ
อะไรนะ
เวกัส
เซียน
เซียนเวกัส
อะไรเนี่ย
อะไรประมาณเนี้ย ที่ผมก็จำได้นะแล้วผมก็ลืมไปทั้งนั้นอะ
หมายถึงชื่อเรื่องเหรอพี่
อะไรนะ ชื่อเรื่องมันมีชื่อเรื่องเลย
เซียนมาเก๊าเขย่าเวกัสอะไรเปล่า
เซียนมาเก๊าเขย่าเวกัส
มัน
คนโมอ่ะเห็นมันดีดไพ่แล้วเขินแทน
ครับ
สนุกพวกนี้มันน่าจะสนุกตรงคนพากย์ด้วยไหมพี่ติ่งมีผลไหม
จริงมีผลดิ
มีผลไหม
บางทีตัวละครยังไม่พูดอะไรเลยนี่พูดไปแล้ว
ถ้าเราดูซับไตเติลนี่จะสนุกไม่หนุกนะ
คือ ภาคเสริม
ไม่หนุกไม่หนุกเท่าภาค
แต่เวลาผมดูหนังจีนผมไม่ดูภาคไทยนะ
อ้าวเหรอพี่แล้ว
ผมรู้สึกว่ามันเลอะเทอะผมรู้สึกว่ามันนอกบทเยอะเกินไปผมจะดูภาษาจีนเลย จะฟังภาษาจีนแล้วก็ดูซับเอาเพราะว่า
แล้วก็เป็นซับ
บางทีเขาเรียกชื่อเรียกอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไปแปลงซะจนแบบว่ามันหลุด
อืม
ใช่
จากความหมายเข้าไปไกลหรือบางทีเนี่ยมันเป็นจังหวะเป็น
ใช่ใช่
timing เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะมีเสียงมันแทรกอ่ะบางทีแบบจอมยุทธกำลังจ้องกันอยู่
อ่า
มันจะจ้องกันนานไหมอะไรเงี้ยคือ
อ๋อมีแทรก
มึงจะพูดทำไม
จอมยุทธ บางทีจอมยุทธ
จะมีเสียงคนนินทา
เอาดาบผมเคยเจอเรื่องพอมันพูดสอนยุทธกูสุดๆมาอยู่นี่ มีใครเห็นว่ากูอยู่นี่ได้ยังไงบ้างวะ
ไม่มีในบทเสียงนี้เลยเสียงนี้เลยเสียงนี้เลย
ไม่มี คนเล็กบัตรเทวดา
เสียงนี้เลยเสียงนี้เลย
อย่างนี้เลย
นะ
แต่มันถูกเหมือนถูกจริตคนดูคนไทยฮะดูแล้วชอบ
ใช่ไง
เสียงอย่างนี้เลยเนี่ยเสียงคนพากย์พันธมิตร
แบบนี้แหละเวอร์ พันมิตร
พันธมิตร
นะเสียงคนพากย์นี่ออกแสดงว่าคุณแมวเพชรนี่ดู
ดูบ่อยดูบ่อยหนังจีน
บ่อยคุณแมวเพชรนี่สามารถที่จะพากย์
อืม
เป็นหนังจีนก็ได้นะฮะหนังญี่ปุ่นก็ถนัด
พอได้พอได้
นะครับ เอามีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยนะฮะก่อนที่จะ
ครับ
อืม
ไปพูดถึงเนื้อหาของรายการในวันนี้
ครับ
ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะฮะ
เดี๋ยวดูดเอา
กุย โปรโมทไป
Away Team People นะฮะ
อะไรเอาไปทีมพีเพิลคืออะไร
คืออยู่ใน โครงการของ Away Team Project นะ Away Team Project ก็คุณยักษ์ดอยแดงเนี่ยเขา
อืมนั่นเป็นยังไงเวทีโปรเจกต์ อืม
พร้อมทีมงานเนี่ยก็จะตะเวนไปตาม
ครับ
ที่ต่างๆทีมต่างๆช่วงแรกนี่ก็จะเป็นเจาะลงไปที่สโมสรในไทยก่อน
อืม ครับผม อืม
วันนั้นที่ไปเนี่ยพัทยายูไนเต็ดการท่าเรือ
อืม
ครับอืมไปที่ไหนเจ้าบ้านหมดนะฮะ
เชียงราย นะครับ เฮ้ยนั้นล่าสุดชนะเชียงรายชนะ
แล้วเชียงรายแพ้คาบ้านไม่ใช่เหรอ
6-0 ไอเกมที่เขาไปชนะ
อ๋อเกมที่ไปชนะ
กลางสัปดาห์นะส่วน Away Team People เนี่ยคือ ฉีกออกมาเป็นเรื่องราวของ <coughs> คน
ครับ
อืม
นะ ตั้มธนบูรณ์เนี่ยเป็นตอนที่2 ตอนแรกนี่เป็นโค้ชโดนัทของไทยฮอนด้า
อื ม ทำไมแล้วโค้ชโดนัทมันน่าสนใจไงโค้ชโดนัท
อ้าวก็แบบว่าเป็นคนที่อายุน้อยใช่ไหม
อายุน้อย อ๋อ
แล้วก็
แล้วชื่อโดนัทด้วย
รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยแล้วก็อาจจะ
อ๋อรู้จักเขาได้ยังไงรู้จักเขาได้ไง
เขามี connection กันก่อนละคุณยักษ์กับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเคยเจอกันเป็นเพื่อนเก่ากันไม่ใช่อย่างนั้น
คุณโดนัท น่าจะ ไม่ใช่อาจจะแบบช่วงที่อยู่อังกฤษอะไรเงี้ย
อ๋อเคยอยู่ที่อังกฤษด้วยกัน
ใช่ใช่ส่วน
อ๋อโค้ชโดนัท
<laughs> โค้ชโดนัท
ครับผม
ทำไมพี่
เอาชื่อน่ารัก
ชื่อน่ารักก็จาก Away Team People เนี่ย
ก็ฝากไว้ด้วยกันคุณกุยโปรโมทเพิ่มนิดนึงมันยังไงดูทางช่องทางไหน
ก็ขยายไป นะครับก็ทาง Siamsport นิวส์ทรูวิชั่น693เนี่ยนะครับจะ live streaming ให้
ครับ อืม
แฟนเพจได้ติดตามกันวันเสาร์ที่
ครับผม
30 กันยายนนี้นะครับ
คือดูได้ทั้งทีวีแล้วก็ดูได้ทั้งทางเพจทาง Facebook นะฮะ
ใช่ทางโลกออนไลน์นะครับบ่าย
นะครับ
3บ่าย3ถึงบ่าย3ครึ่ง
วันเสาร์บ่าย 3
Siamsport ฟุตบอลนะครับ True Vision 694เนี่ยก็ออกอากาศแล้วก็ live streaming ไปด้วยนะครับทางแฟนเพจเหมือนกันวันอาทิตย์ที่
ครับ
1 ตุลาคมนะครับ
ครับผม
เวลาเดียวกันก็คือ
มี rerun มี rerun
15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา30
มี rerun
นาที
นะครับ
อีกช่องคือ T Sport นะครับ True Vision 695 ครับออกอากาศในวันจันทร์ที่
อืม
2 ตุลาคมนี้
อืม อืม
17นาฬิกา30 นาทีถึง 18นาฬิกา
ครับ
นะครับแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
อืม
เขามีเพจของเขา Away Team Project เลยนะฮะเข้าไปใน
อืม แล้วผมอยากถามว่าเวลาฉายเนี่ยรายการ
Facebook
Away Team Project หรือเวลาฉายรายการอื่นเนี่ยเขามีโปรโมทให้สยามกีฬาคาเฟ่ไหม
ครับ ไม่มีหรอก
ไม่มี <laughs> เราก็ต้องโปรโมทให้เขา
เราโปรโมทให้เขาแล้วเราก็โปรโมทตัวเองด้วย
เดี๋ยวเรา
เอาเราโปรโมทตัวเองด้วยไม่เป็นไรผมแซวเล่น
ให้โปรดิวเซอร์ของเราเนี่ยคัด trailer ไปโปรโมทในรายการ Away Team
โปรดิวเซอร์ของเราเดี๋ยวนี้ให้บอลด้วยฮะท่านวอเนี่ย
ท่านวอ
ให้
ชื่อท่านวอเลยนะเป็นไง
ใช่คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันครับ
ให้บอลด้วยในเพ
คือ
จอะไรคุณกุยบอกหน่อยคุณกุยบอก
ช่วยเหลืองานคือช่วยกันช่วยกัน
เพจอะไรคุณกุยโปรโมท
สปอร์ตพูล
สปอร์ตพูเพจสปอร์ตพูจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะ
สปอร์ตพูลนะฮะ
ใครทำก็ไม่รู้
จริงเหรอ ใครก็ไม่
ยอดไลค์เป็นล้านเลย
หลายปีแล้วด้วย
จริง ยอดไลค์เป็นล้านเลย
จริง
แล้วฟอนต์ชื่อ
เหมือนกันหมด
เหมือนสปอร์ตพูลเลย
มีหมดอะสปอร์ตพูลสปอร์ตแบน
มีหมดนะตอน
สตาร์ซ็อกเกอร์มีครบแต่ ไม่ใช่นะ
ขนาด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่
ทีมงาน
ชื่อผมยังมีเลยแมวเพชรอะไรเนี่ย
จริงชื่อแมวเพชรเนี่ยเหรอแล้วมีรูปพี่ป่ะ
แมวเพชรแล้วให้บอลด้วย เก็บตังค์เขาด้วยนะไม่ใช่กูนั่นน่ะ
แล้วไม่ใช่รูปพี่ไม่เอารูปอะไร
คุณกุ้ยคุณแม่ต้อง
ไม่ได้
มาออกอ่ะ
ทำแบบผมต้องทำแบบผม
ทำไงฮะ
อะไรพี่
เปิดช่อง YouTube เลย
อืม
นะผมเปิดช่อง YouTube เลย
ครับ
อืม
นะเพราะว่าทุกอย่างมันจะไปอยู่ในอะไรที่เป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นคลิป
อ๋อ
อันนี้
อะไรพวกนี้มันจะไปอยู่ในช่องของผมเอง
ตัวจริง นี่ตัวจริง
อ๋อดีครับดีต้องเสียตังค์ป่ะฮะ
ไม่ต้องเสียตังค์เลยได้ตังค์ด้วย
เอาจริงเหรอ
ได้ตังค์ด้วยถ้าคนดูเกิน เท่าไหร่มันก็ไม่มี YouTube อ่ะจะเป็นหมื่นๆอ่ะ
จำนวนมีจำนวนอยู่อ๋อ
ถ้าคนดูน้อยเราเสียตังค์ไหมฮะ
ไม่เสีย
อ๋อถ้างั้นโอเค
เปิดไว้ไม่เสียหาย
ครับ
เข้าไปดูแล้วบอบู Channel
อื
โอ้โห
ม
มีหน้าผม
นะ
ฮะ
เข้าดูเลยเพราะว่าที่ผมเปิดไม่ใช่อะไรหรอกมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งไง
เดี๋ยวนี้ ครับ
มันผมทำคลิปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย
มันดูดไปเลยเหรอ
มันจะดูดไปทำแล้วมันไปทำเงินให้ตัวเอง
ดื้อดื้อ
ดื้อๆผมก็เลยอ้าวมึงทำงี้ใช่ไหมมึงอยู่ดีก็เอาคลิปที่กูเหนื่อยไปแล้วก็ไปทำเงินให้ตัวเอง
โอ้ เออ น่า
เออ
ผมก็เลยเปิดของผมมาปุ๊บมันโดนแบนเลย
เกลียดนะ
อ๋อ
อืม
คือถ้าผมเปิดของตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของผมทันที
พอเราเปิดของเรา
อืม
อ๋อ
ใครก็ตามที่ดูดผมไปมันจะโดนแบนโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อมันเป็น
อ๋อคือทาง YouTube จังทางนี้เขาแบนให้เองเลย
จะโด น ล้มละลาย ล้มช่องไปทันทีเลย
อืมอืม
เพราะผมเซ็น
เออ
ลงทะเบียนถูกต้อง
เอออย่างนี้ถูกต้องนะเอา
แต่พวกนี้ก็ควร
ลงทะเบียน
เอา
โดนอ่ะ
ถูกต้อง
อย่างนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเขาทำเพื่อให้คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงๆได้ป้องกันตัวเองไง
เอาจริงอ่ะจริงอ่ะ ใช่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 
ครับ
อย่างเงี้ยดีอย่างนี้ดี
ใช่แล้วบางทีบางคลิป
เพิ่งรู้โหตอนนั้นกำลังเงินกำลังทำดูพี่ดูดกำลังมันเลย
โอ้
อยู่ดีทำไมไม่ไปแล้วมันล้มวะ
ก็พี่ติ่งแหละที่ทำ พี่จอม
แมวเหรอ นะดูหน้ามันมีปัญญาที่ไหนล่ะ ดูหน้ามันสิ
เอออันนี้พูดถูก
มันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เทคโนโลยีเนี่ยกูไม่รู้เรื่องอ่ะ
แค่ผมแค่เพจมันยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้พี่ผมก็ไม่ค่อยรู้จะกดรู้จะกดโหลด
เออ
ฟุตอะไรเงี้ยมันทำยังไงอะไม่เป็น
ทำไม่เป็นเออ
นะไอ้โทษนะที่คุยตั้งนานแล้วพระมันไม่เห็นหมุนมือนี่ เบรกแรกเป็นนานนะ
เออเพลินมั้งเพลินนะครับ
อะ
อืม
จริงๆวันนี้เนื้อหาเนี่ย
จบแล้วใช่ไหมใช่ไหมเพลิน
เพลินเพลินอ่ะก็ฝากติดตามด้วยในเรื่องของเพจ
ว่าไป
ครับ
ทั้งหลายของเรา
ครับผม
นะครับของพี่จอมก็มีของพี่ติ่งก็มีหรือว่าของทางสปอร์ตพูลหรือว่ากองบัญชาการซ็อกเกอร์มีเยอะอยู่นะครับ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเนี่ยจริงๆนะเออเหรอให้รอลุ้นกันนะ
เดี๋ยวไม่ต้องบอกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ากันนะครับ
อ่ะโอเคหมดเบรกนะเดี๋ยวไปพักก่อนครับ
อ่ะนะฮะทุกท่านยังอยู่กับพวกเรา3ตัวนะฮะ
ครับ
ครับ
คนครับพี่
ตัวก็ตัวยอมละ
เรียกเป็นตัวเรียกเป็นตัวผมว่าเรียกเป็นตัวเนี่ยได้อารมณ์และความรู้สึกมากกว่า
โอเคเรียกเป็นตัวน่ารักดี
เล่นลมกว่า
ได้อารมณ์กว่า
ตัวก็ได้พี่
เวลาเราเรียกเนี่ยเรามาทำไมเราเรียกคนผู้เล่นทำไมเราไม่เรียก
เออใช่
ตัวผู้เล่น
เราเรียกตัวผู้เล่น
ไปดู11ตัวผู้เล่น
ทำไมเราไม่บอกว่าเปลี่ยนคนออก
อืม
เปลี่ยนตัว
เราพูดว่าเปลี่ยนตัวออกเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรียก3 ตัว
ตัว
วันนี้ผู้เล่นครบ11ตัวอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าก็ดูไม่น่าเกลียด
อยู่ในสนามเหลือ10ตัวไม่เห็นบอกเหลือ10อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
อืม
อืม
แต่เซนเตอร์แบ็กนี่ยังฟังได้ยินเซนเตอร์แบ็กแต่ทำไมไม่เป็นฟูล
ฟูลแบ็กฟูลแบ็ก
อะไรนะ ฟูลแบ็กหรือเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวา
นั่นน่ะเลยอืม
นะ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
นะครับอ่ะ ช่วงนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาคุยกันอยากจะคุยเรื่องอะไรก่อนคุณกุย
ครับ นี่ที่เตรียมมาเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์
ฮะ
ใช่ไหมคนที่เคยถึงจุดสูงสุดข้างบนเนี่ยการรักษาภาพลักษณ์หรือว่าการรักษาตัวเองให้อยู่จะ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าคุยหรอก
เหรอ
เอาแล้ว
เอาแล้วหลายวันแล้ว
เอาแล้วเอา
อืม
เรื่องของดารากับยาเสพติดเนี่ยนะ
แล้ว เอาแล้วนะฮะแล้วก็น้องเอมี่เนี่ยก็คนคุ้นเคยกันเคยเห็นหน้ากันเคยยัก
เอาแล้ว
อืม
คิ้วใส่กัน
อ๋อก็ไม่
ครับ
เราอย่าไปอะไรเขาเลยเขาพลาดไปแล้วก็ให้เขาเป็นบทเรียนเข้าไป
อยากพูดถึงมาก อ่าอ่า
นะครับอย่าไปเอาเข้ามาทำฮาเลย
ขยี้
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
ใช่ไหมผมพูดตรงผมสงสารน้องครับว่า
อืม อืม
วัยรุ่นนะอาจจะไม่วัยรุ่นอาจจะ28 29แล้วแต่แบบอย่างเงี้ยแหละ
ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ก็พอสังคมโลกโซเชียลอย่างเนี้ย พอพลาดปุ๊บกระทืบเลย
จริง
โอ้โหเหมือนน้องอะไรอ่ะ
เล่นงานหนักเลยขยี้หนักเลย
น้องกวางอะไรอ่ะที่โดน
น้องกวางไง
นั่นโดนด่าฟรีแบบดื้อๆเลยนะ
โดนด่าฟรีเพราะว่ามี
ก็ดีไงตอนนี้เขาฟ้องเอาเรื่องแล้วไง
จริงๆก็น่าโดนนะถ้าน่า
ผมรู้สึกนะ ว่าไอ้เรื่องโซเชียลเนี่ย
อืม อืม
อืม
คือเรื่องดราม่าผมเคยคุยกันตรงนี้แล้วคุยคุณกุ๋ยคุณแมวเพชรแล้วว่า
ครับ
ใช่
พอมันมีดราม่ามาเนี่ยมันจะฮิตอยู่ประมาณ 4-5 วัน
เออแต่มีเรื่องอื่นมาอีกแหละ
อยู่เฉยๆนิ่งๆไว้เงียบๆนะเก็บ
เออ
ไม่ต้องตอบโต้เลย
ตัว ไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหม่มากลบ
อืม
เออ
เห็นไหมฮะตอนแรกเป็นเรื่อง
นี่แหละนี่ไง
น้องปืน
เออ
อ่าน้องปืนน้องปืนเอ้ยเออน้องปืนเงียบไปแล้ว
ก่อนน้องปืนนี่เป็นเมฆมังกรบิน
เออ
นี่เออใช่ใช่
เมฆมังกรบินเรื่องไอ้แม็กนาโนอะไรนั่นน่ะ
เอ
อ่าอ่าอ่าใช่
อ
ใช่ไหมอันนี้ก็เพราะความแบบอยากเด่นอยากดังอยู่ดีๆเป็นเสือนอนกินไม่ชอบ
อืม อืม
เออ
อยากแบบโอ้ยกูใจบุญรวยแล้วนะ
อืม
คือพูดง่ายว่าเอาหน้า
อืมอืม
เรียบร้อยพอเอาหน้า
เขาขยี้เลย
เออ
ไอ้หลุดไง
เออ
อืม
โดนขยี้เสร็จมาโดนไอ้เด็ก
เรียบร้อยเลย อันเนี้ยปืนน้องปืน
ด่าตำรวจ ไอ้เด็กด่าตำรวจไอ้แมวดิ
มึงถอดเครื่องแบบมาต่อยกูไหมอ่ะ
เดี๋ยวกูไหม
เดี๋ยวกูไหมอ่ะ ไอ้กูจะมาทำงานเนี่ยเออ
แล้วมันจะมีคำว่าไอ้หน้าจุด
อืม โหเต็มไปหมดเลย
ไอ้ ของชำร่วยเนี่ยไอ้ไม่หมด
อ่า
แม่ก็เข้ามาห้าม
แม่ไฝเม็ดมันเริ่มเลยไฝเท่านิ้วโป้ง นะฮะ แม่ก็แทนที่จะเข้ามาห้าม
อย่าไปว่าเขาลูก
แทนที่จะเข้ามาห้ามหรือบอกอ๋อจบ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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม เออเออ
เออ
แม่ก็ใส่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่า like father like son พอน้องคนนี้โดนปุ๊บ
ใช่ใช่มันจะมีอะไรใหม่
ถูก
ก็มีเอมมี่มา
มากลบ
อ่า
ใช่เออจริง
เอมมี่แม่มาเห็นไหมแม่มาแม่มา
ใช่ อืม
โดนเรื่องยาไอซ์และผมบอกกันนะฮะโดนเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ใช่
อืม
โอ้โหติดคุกยาว
อืม
อืม
ดูคุณอะไรนะ Power Pat อดีตนักร้อง
ยังไม่ออกมายังอ่ะ
ผมเงียบไปเลยนะ
โดน
ไม่รู้
ยัง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะโดนมัน
แต่เขาไปจบ
50 ปีอะหลักประมาณนั้น
ไปจบปริญญาตรีแล้วนะเดี๋ยวผมว่าคงใกล้แล้วล่ะคงใกล้ออกแล้วเพราะนานมากแล้ว
นะ แต่ที่ออกมาแล้วคือวงอะไรนะไทอัม
ไทยคิงดอมพี่เออ
ออกมาเอาไทอัมไทอัมคิงดอม
ไก่น้องจอยเหรอจอย
คิงดอมอะ ผมไม่เข้าใจว่าไอ้คดีฆ่าหันศพอะไรมันออกมาก่อนเห็นไหม
ใช่ไง
พวกเสริมพวกคดีที่
อืม
เพราะเขามองว่ายาเสพติดเนี่ยแรงกว่าฆ่าคุณแม่
เอา ที่ ที่หมอร่วมตีเมีย
แรงกว่า
เพชร
จริงเหรอเขามองงั้นเหรอ
อ้าวถ้ายาเสพติดคุณกินเข้าไปปุ๊บคุณสามารถไปฆ่าคนต่อได้เข้าใจไหม
อันนั้นโอเคผมมองว่าแรงแต่ ที่ผมเกลียดที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ มึงไปเอาลูกเขามา ไปขโมยจากโรงพยาบาลแล้วพาไปขอทานอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ไอ้เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยต้องเอาให้ตายเลยเนี่ย
อืมอืมอืม อันนี้
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พรากลูกพราก
ต้องกระทืบ
เออ
แม่เขาเออใช่ไหม
ใช่ไงภาคลูกภาคแม่เนี่ย
คือถ้ากฎหมายทำอะไรไม่ได้เนี่ย
จริงๆนะต้อง
ก็
กดหมู่ไป
กระทืบนะ เสือเตี้ยเขาเรียกว่าอะไรศาลเตี้ย
นะสารเตี้ย้ไป
ต อง
สาร
อดีตเดี๋ยวหาแล้วว่าเราไปพูดไป
เฮ้ยไม่ได้
ดราม่าอีกเราต้องระวัง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวมาบอกรายการนี้เดี๋ยวโดนแบน
ตอนนี้
ไปยุ
นะ
เฮ้ยโดนแบนก็ดีแล้วไม่ต้องทำ
ยง เพราะไม่ของเราเดี๋ยวจะว่างไปเดือนหนึ่ง
โอ้
ช่วงเดือนตุลาคม
นะครับรายการอื่นอยู่หมดยกเว้นรายการเรานะ
นะ พี่คิดว่าเนื้อหาไม่ควรจะอยู่
พอพูดอันนี้คือพูดง่ายว่ารายการเราสุด
ครับผมนะก็เห็นไหมพอหลังจากน้องเอมี่แม่มา
ฮะ
เออเงียบไปแล้วนะ
ก็
ก็เป็นเรื่องของแอป
ใช่ใช่
เนี่ย
เนี่ยแอป
สงกรานต์
แอปทักษอรกับสงกรานต์
สงกรานต์นะน้อง
เอา
แต่เดี๋ยวต้อง
กวาง
เขาชื่อทักษะออนทุกวันนี้ผมนึกว่าชื่อทักอักษร
มีเรื่องอื่น เอาเหรอ
เขาสะกด
อ๋อปรากฏอย่างนั้นเหรอ
ผมนึกว่าชื่อทักอักษร
ไม่ก็มันมีตัวสอบฤษีมีกอไก่ออ่าง
แอปทักษอร
ใช่ใช่
ดูเผินๆก็นึกว่าอักษรไง
ใช่ไงอ๋อ
ผมเคยเจอคุณแอฟทักษอรนะ
ครับ ตัวจริงเลยเหรอ
เป็นไงบ้างพี่
ที่เขาใหญ่ที่โบนันซ่า
เขาบอกว่า perfect มากผู้
โอ้โห
ผมพาลูกเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์
หญิงคนนี้
ที่โบนันซ่า
นะฮะ
ครับ
เจอคุณสงกรานต์เนี่ยกำลัง take care แบบว่า ดูแบบดูดีนะ
อื ม
take care คนมาเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้อธิบายโน่นอธิบายนี่
อ่าอ่า
ผมเห็นคุณแอฟทักษอรใส่เสื้อนอนเดินอยู่คนเดียว
โห
โอ้
เดินอยู่เนี่ยมีม้ามีเสือมีกวางเก้งกวางเดินอยู่ผมก็คิด เมียผมก็สะกิดตัวเองนี่ไง
เหรอ
ผมคิดในใจ อยากจะขอถ่ายรูปมาลงใน Facebook ก็หน่อย
จริงเหรอน่ารักไหมตัวจริงสวยไหม
สวยมาก
โอ้
อืม
สวยสู้เมียพี่ได้ไหม
ฮะโอ้โหเห็นแล้วกูอยากกระโดดถีบเมียตกบ่อจระเข้ ดารานะเดินสวนหน้าจะท่านี้
หน้าเล็กนะ
หน้าเล็กๆดาราหน้าจะเล็กๆหน้าเล็กๆหน้าเล็กๆใครหน้าบานๆนี่เป็นดาราต้องเป็น
ดาราหน้าเล็กมากนะ เพราะว่าเวลาออกทีวีมันพอดีเลยไง
ไม่ได้
ตัวอื่น
เออ
ต้องเป็นนางเอกไม่ได้พูดถึงอันนี้พูด
เป็นแรงเอกไม่ได้ ต้องเล็กๆหัวเล็กๆ
ถึงเรื่องของนางเอกอะไรแบบนี้
แล้วเจอคุณกวางไหม อ้าวเขาเป็นข่าวนี่พี่
ไม่ใช่เขาไม่เกี่ยวคุณคุยก็เห็นไหม
ไม่เกี่ยว
นะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยตัวอย่างส้นแบบนี้ไงพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาลืมไปแล้วเนี่ยพี่ด่าเลย
เนี่ยว่าเพื่อนคุณคุยก็มาแบบ ยุแยงตะแคงรั่ว
นี่เลยครับพวกเนี่ยพวกเผือกพวก
คนไทยเนี่ยชอบนะเรื่องพวกเนี้ย เรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องแบบว่าเรื่องใต้สะดือ
เออจริงนะ จริงจริง
เมียน้อยไปแย่งผัวอะไรเงี้ยเขาชอบผัวไปไปมีเมียใหม่เงี้ยคนไทยชอบจริงนะ
โอ้ชอบ เฝ้าเลยเออ
และไอ้พวกเพจอย่างเงี้ยมันจะขายดีเห็นไหม
อืม ใช่ใช่
เพจแบบว่าไปลงเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เคยมีนั่นมีนี่อย่างไอเนี้ยอย่างย้อนกลับไปไอ้น้องแม่มาเห็นไหม
อ่า
พอไปถ่ายรูปเข้ามาไปมีไปวงกลมด้วยนะ ไปแอบเห็น
ข้างหลังไม่ได้วงที่หน้าน้อง
อุปกรณ์ที่แปลเป็นไทยว่าปลัดขิกใส่ถ่าน นะฮะ
คลาสสิกนะ
คลาสสิกแล้วผมคิด
คิดไปไกลเลย
ใช่
คิด ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช้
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 อ๋อฟัง
บางทีเห็นแล้วมันเสียความรู้สึกไงแบบ
เป็นไม่น่าใช้ นะเสียความรู้สึกนะ
เราถามตรงอะ
อืม
พอมึงเห็นรูปแล้วนะพอมึงเห็นไอ้ที่เขาวงกลมไว้เนี่ยเป็นแท่งๆเนี่ย
เออเออ
มีจินตนาการต่อไหม
เออจะเหลือพี่
เห็นไหมทุกคนก็นั่งจินตนาการต่อว่า
ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละเลยอืม
อืม
เขาอาจจะไปแคะฟันเอาไปแยงรูหูอะไรเงี้ยใช่ไหม
เอาไม่แน่เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะ
ตีแมงสาบอะไรเงี้ยใช่ป่ะใช้ได้
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่าตอนไปซื้อเนี่ย
หลายอย่าง
อืม
คุณแมวเพชรเคยคิดจะซื้อไหม
ผมไม่กล้าซื้ออ่ะ
มีไหม
สั่งเน็ตไงพี่
ไม่กล้าซื้อ
สั่งเน็ตเอา
สักเน็ตเราก็ต้องใช้ชื่อจริงไง
อ๋อสั่งเน็ตเอา
สั่งเน็ต
อืม
แล้วก็มาส่งที่บ้าน
เอา อาจจะให้แฟนสั่งอะไรเงี้ยใช่ไหม
ผมสั่งซีดีโป๊มาที่แผนกผมยังใช้ชื่อจริงยังเขินเลยเออ
คุณกิติทัพอะไรช่างภาพ
ครับ
อืม
ที่ตอนนี้ไปถ่ายเจ้าเจ
คิตตี้ เจ อ่า
ชนาทิพย์ที่ซัปโปโร
ครับ
เมื่อสักประมาณ10 ปีก่อนเนี่ย
อ่า
แกเคยซื้อมาอันหนึ่ง
ไอเนี่ยเหรอประหลัดขีกใส่ทาน
เอามาแบบว่าเป็น realistic เลยคือ ไอ้ที่เราเห็นนี่มันแท่งแบบเป็นแท่งแบบเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
เป็นแท่งแบบเหมือนเป็นแท่งหัว
อ่า
เออ
แต่ที่คุณกิติซื้อมาเนี่ยนะฮะ
รูปร่าง
เหมือนจริง
เป็นรูปร่างมีเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
texture
texture
มี texture
อ๋อ
นะมีพื้นผิว
พวก วัสดุ
มีการแบบรอยเหี่ยวย่น
ว่า เหมือน
มีเส้นเอ็น
โอ้โห
มีเส้นเลือด มีเส้นเลือดนะฮะแล้ว
เออ
โอ้ hardcore จริง
ก็ นั่งกินกันถึงเช้าต่างคนต่างเมา
ครับ
ลืมไว้บนโต๊ะได้วางไว้อย่างเงี้ยวางไว้ตรงกลางบนโต๊ะแล้วก็ต่างคนต่างเมาต่างคนต่างเมาแยกย้ายกลับบ้านนอน
หรือว่าจะ โอ้โดเลย โดขึ้นมาเลยเออ
หาย
หาย ผมมาสืบผมจะพยายามจะสืบดูว่าคนเก็บ
ครับใคร
ใครไป
ขยะหรือไอ้เจ๊ข
เอาไป
อืม้
างร้านเอาไปหรือเปล่า
เออเออ
อืม
หรือไม่
ครับ
เออ
เมียคุณกิติอาจจะเอาไปใช้ก็ได้ใครจะไปรู้
อ่า
นะโอเค
ครับ
นะก็ประมาณนี้นะครับช่วงหน้า เป็นไงกุ้ย
ติตีน้องติตีมา
น้องติมามี เรื่องดารามานำเสนอกัน
อ่าอ่า
นะครับดารากับยาเสพติดนะฮะโอเค
อ่า ครับช่วงหน้าครับ
ท้ายของรายการนะก็เช่นเคยเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์เราก็จะมี
ครับ
น้องสาวนะน้อง
ครับ
ค่ะ
ติตรี
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ช่วยยืนโช
ค่ะ
สวัสดีครับ
ว์มิติเล็กน้อยนะครับ
อุ้ยโชว์หูเนี่ยหูออก
โชว์มิติอายุลุกขึ้นโชว์มิติเล็กน้อยนะครับ นี่คือน้องติตินะครับ
อ่า
โชว์มิติ
มิติพิศวง
เอ้ย
25ไอ้
อืมเฮ้ย25ไม่ได้
โอ้โห 25 พี่
30 32
35 32เอาแมว
25 34อืม
อือหือกล้องก็
เฮ้ย
อีกที
ชอบเลยชอบเลย
<laughs> นะคะ
เออกล้องมันกล้องไล่แบบได้อารมณ์เนี่ย
นะ
ค่อยลากอ่ะ
โทษนะฮะ นี่ใส่ เวลาใส่รัดรูปเนี่ยผมถามเป็นวิทยาทานนะ ต้องใส่จีสติงหรืออะไรเงี้ย เวลาใส่กางเกงยีนแบบรัดรูปเงี้ย
ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่
ใส่ปกติอะ
พี่จะถามน้องงี้เลยเหรอ
เอาก็เราผมถามเป็นวิทยาทาน
จริงๆ
เออเหรอ
ก็ไม่
เนี่ย
ใส่ปกติ
ช่วยลุกขอดูด้วยทีนะ
อืม
อย่าเลยเดี๋ยวเห็น
อย่าเลยนะเดี๋ยวเห็นขอบเกงใน
อืม
เออ
เขาต้องใส่ในช่วงเขาต้องใส่ตอนไหนอ่ะจีสติงปกติอ่ะ
จีติงต้องใส่
ใส่ต้องกางเกงผ้าบางๆอย่างเงี้ย
ใช
อ๋อมันจะได้ไม่เห็นขอบ
่มันจะได้ไม่เห็นขอบ
อ่
อ๋
กางเกง
าแต่มันจะเห็นเป็นเส้น
อ
อืม
อืม
เคยเจอพวกโรคจิตอะไรอย่างงี้ไหมเคยเจอไหม ไม่เคยเลย
ผมว่า
เพิ่งเคยเจอในรายการเรานี่แหละ
พี่โรคจิตที่สุดแล้วล่ะโรคจิตกับน้องที่สุดแล้วล่ะ
เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนที่
ทำไม
ข้ามสะพานลอยตอนที่จะกลับ
แล้วไง
อืม
ห้องกลับคอนโดแล้วก็แบบมันหนูเลิกงานดึกไง 4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ขึ้นบันไดเลื่อนเอ้ยไม่ใช่ขึ้นบันได
อืม ครับ อืมอืมอืม อืมขึ้นเดินขึ้นบันไดเดิน
บันไดลอย
ขึ้นสะพานลอย
ขึ้นบันได
บันไดลอย
ขึ้นสะพานลอยแล้วตอนลงอ่ะ
อืม อืม
มันเดินหนูเดินสวนทางกับผู้ชายคนนึง
อืม
อืม
พอเดินตรงกันปุ๊บมันมาจับนม
เอา
เฮ้ย
หนูอะ
เฮ้ย
เฮ้ย จริงดิ
จริง
โอ้โห
เฮ้ย
ตรงรามอินทรากม8นะคะ
แล้วหนูทำไง
หนูก็ทำอะไรไม่ได้ไงหนูก็หันไม่หนูอะ
ไม่ได้ดองมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยหรือด่า
หนู
หัน
มันไหม
กำลังเดินลงมันเดินขึ้นใช่ไหม
ไปด่ามัน
โอ้โ
ใช่
โห
ห
คือหนู
นี่ต้องถีบลงไปเลย
อะเดินเดินเดินลงจะถึงพื้นแล้ว
โอ้
เออ
มันก็เพิ่งขึ้นมาแล้วคือหนูก็แบบว่า
โอ้โห
หันตามไปด่ามันมันก็รีบวิ่งขึ้นไปข้าง
อืม
อ๋อหนีเลยวิ่งหนีเลย
บน ใช่
อืม
มันเป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนแก่
แก่แล้วท้วมๆหน่อย
เป็น
ใส่แว่นไหม
ฮะ
ทุ้ม
ไม่ใส่แว่น
อ๋อรอดไปกู
ๆไหนติ่งถอดแว่นดิ น้องติ่งดูหน้า
อย่างนี้ไหม
เอ้ยสไตล์นี้เลย หน้าคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าไม่ใส่แว่นจริงๆหลังจากนั้นหนูไม่กล้าเดินอีกเลย
โอ้โหนี่นะ บางที เราก็ล้วงมันคืนดิ
ไอ้คุณแม่เพชรใส่แว่นดิคุณแม่เพชรใส่แว่น
เอาใส่อยู่เนี่ย
เราก็จับมันคืน
ไม่หนูกะว่าแบบจะเรียกว่าเฮ้ยมาจับอีกข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
เออเออเออโอ้โห
ไอ้กุยใส่แว่นไอ้กุยแมว
อะ
ทำไมพี่
กุยนี่
เออเหมือนเลยนะ
ไม่ใช่แล้วพี่
อืม
ในวันนี้ติตีนี่
เอ๊ะทำไมไปขายยามาให้น้องขายยา กุย
ก็ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
แน่แน่อ่ะ
ใคร
เอามาซื้อไอ้นั่นแหละ
วันนี้น้องนิติ
อืม เอาซื้อนะ
<laughs>
มีอะไร
วันนี้ พูดถึง ดาราที่แบบมีข่าวยาเสพติดใช่ไหมคะนอกเหนือจาก
อือฮึ
อืม
เอมี่ใช่ไหม
ที่เป็นข่าวนี่แค่เป็นข่าวไม่
ใช่ที่เคยเป็น
ครับ
ได้อะไรนะ
ข่าวอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
คนล่าสุดนะอันนี้
เอามาลองทบทวนกันดูว่ามีใครบ้างนะคะคนแรก
โอ
อืม
เรามาดูคนแรกนะคะ
้
เอมเจษยาเวียงเกต
อ๋อ
เนี่ยคนเนี้ยค่ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
พิธีกรมวยไอดอลเอ้ยไมไอดอล
อ๋อเหรอ
มวยดาว
มวยไอดอล
มวยไอดอล
My Idol นะ
ใช่
อืม
ตัวตนคนไม่อ๋อ
โอ้ย
คนนี้มีข่าวมานานแล้ว
เฮ้ย อืม
อืม
แล้วพูดถึงอย่างนี้แล้วเหมือนเราไปขุดเข้ามาขึ้นมาไหมแม่คุณกุย
ก็เป็นอุทาหรณ์นะเพราะว่าเราเขาก็เป็นข่าวกันมาอยู่แล้วเคยเป็นข่าวบางคนก็
ใช่
ไอ้นี่ไปขุด
อาจจะคน
อ่า
เขาลืมไปแล้วไปขุดขึ้นมา เดี๋ยวคนเขามาด่าแล้วมึงจะขุดขึ้นมาทำไมอะไรเงี้ย
ไม่หรอกพี่บางทีมองอีกมุมนึงเนี่ยคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนของประชาชนใช่ไหมหรือไงเป็นคนบุคคลสาธารณะ
ถูกต้องก็เหมือนกับว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วเขาก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้วใช่ไหมอาจจะเคยเดินผิดพลาดกันบ้างคนนี้เหรอโอ้ก็เคยเป็น
อืมใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ข่าว
เป็นข่าวใช่
นะหรือว่าคุณจอยนะ
แล้วก็อีกคนคนจอยคุณจอย
โบจอย
โอ้โห
ทันไหมได้ตีทันไหมโบจอยเนี่ย
ที่ร้องเพลงอะไรนะ
ทันแหละ
เก็บผ้าเช็ดหน้า
ถ้า
ช่วย
ช่วย
ไง
เก็บ
เก็บ
นั่นแหละนั่นแหละ
ผ้าเช็ด
สบู่ให้ฉันหน่อย
ก็ได้พี่
ผ้าเช็ดหน้าพี่
<laughs>
ยุคนั้นนี่ก็สายเดี่ยวใหม่ๆเลยนะ
อืม
อืม
ตอนนั้นน่ะนะก็
หนูทัน
ทันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้า
นะครับ
เป็นอุทาหรณ์เฉยๆใช่ค่ะ
รับโทษเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ
นะแล้วก็ออกมาเป็น
ใช่
เขาเรียกออกมาก็กลับตัวกลับใจไม่ได้ไปยุ่ง
แล้วก็
ใช่
เกี่ยวกับยาเสพติด
ได้ ทำงานในวงการบันเทิงด้วยได้โอกาสอืม
ครับผม
ได้
อื
นะ
โอกาสนะ
ม
หรือว่าอย่างคุณเอมี่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ใช่
นะก็
เอาเฮ้ย
เออคน
นี่นี่
เฮ้ย
ซ้ายคนซ้ายนี่แหละ
นี่
นี่ก็ยาเหมือนกันเหรอ
ยาเสพติด
พี่จอมนี่
ผมสังงอนต้องมีเล่นอะไรกันนะเฮ้วอร์มมัน
อธิบาย ภาพนี้คือยังไงแล้วเอลิไปยืน
อืม
<laughs> ห่างพ่อเลย
ลูกทำหน้าบึ้งเลย
ที่ยืนอยู่กับพี่จอมนั่นไม่ใช่ลูกพี่จอมนะฮะ
ก็ ไม่ใช่แล้วผู้ปกครองลูก
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
ลูกพี่จอมคนไหนอะคะเสื้อฟ้า
เพื่อน
เสื้อฟ้า
คน
เหรอ
เสื้อฟ้า
ขวาสุดนู่นเลยแล้วทำไมเอลิต้องหนีพี่จอมไปขนาดนั้น
อาย
อันนี้งานอะไรพี่มันคืออะไร
คือ ก็งานโรงเรียนไงเขางานโรงเรียนกำลังจะปิดเทอมก็มีงานประจำปี
ไปต่างจังหวัด
เอาไปต่างจังหวัด
แล้วเขาให้ใส่ชุดอะไรคะ
แล้วก็ให้ใส่แฟนซีแล้วเมียผมก็ไม่บอก
อ๋อ
อืม
เพราะเมียผมก็กลัวว่าถ้าผมแต่งแฟนซีเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหนักเกิน
เออ
เดี๋ยวผมจะจัดเต็ม
อ
เออ
เพราะผมคิดอยู่ในใจนะถ้าแต่งแฟนซีเนี่ยเดี๋ยวกูจะ
๋อ
เออจะเอาอะไรพี่
เป็นจีนซิมมอนแห่งวงคิส รู้จักไหม
ที่แบบทาหน้า
นักร้อง
แล้วล่ะกูจะเป็นจีนซิมบอนแล้วเดี๋ยวกูจะพ่นไฟกูจะแบบว่า
โอ้ ผมว่าแอปคิดถูกแล้วพี่
รันเราอะไรเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันจะทำอย่างนี้ไง
อันนี้ก็ธีมพวกโจรสลัด
แล้วนี้ก็เลยได้ชุดอะไร
เออเหมือนตีมโจรสลัดนะ
ไม่ใช่ก็
มา
ฮะ
เลยไม่บอกผมแต่ทีนี้พอไปงานเลี้ยง ผมก็งงไอ้ทำไมมีซูเปอร์มาริโอมีวันเดอร์วูแมนมีมนุษย์ค้างคาวนะฮะมีสไปเดอร์แมน
เออ เออ
คือจะดักไปทางซูเปอร์ฮีโร่
อ
เออ
ผมก็มาสืบทราบทีหลังว่าอ๋อพวก
ืม
เช่าชุดร้านเดียวกันหมดเลย เป็นซูเปอร์ฮีโร่กันหมดผมว่าไม่มีไงลูกผมบอกทำไมปาไม่
อ๋อ ใช่อืม อ๋อ
เอาแฟนซีบ้างอ่ะ
อายเขาลูกอายเขา
อ๋อ
ผมก็ไปยืมดาบเนี่ยพี่คนนี้เขา
อืม
ยืมดาบพี่เขาด้วย
แล้วบอกพี่ผมยืนใกล้พี่แล้วกันเพราะพี่เป็นโจรสลัดใช่ไหมเดี๋ยวเป็นลูกน้องพี่ไง ผมก็เลยถอดเสื้อเป็นลูกน้องคนเด็กเรือ
มัน
ถือดาบ
ถือดาบเด็กเรือเอาถอดเสื้อพกหัว
เด็ก
เออ
อันนี้ถือว่าก็เป็นแฟนซี
น่าให้
แฟนซี
อืม
ถ้ามีประกวดเนี่ยกูต้องได้อ่ะ
อืม
ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้มาก่อนนะ
มาก่อน
เอลินี่ไปยืนไกลๆเลยอ่ะ
ยืนไกลเลยลูกผมแต่งหน้าจัดด้วย
อืม
แต่ง
แต่งมาแล้วเจ้าหญิง
งาน 2 ทุ่มแต่งหน้าตั้งแต่
อืม
4 โมง
อืม
แต่งกับเพื่อน
อันนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ว่ามีงานโรงเรียนอะไรก็สืบให้ดีๆก่อนนะ
นะ
อ่ะก็ หยิบ
นี่ดีนะถ้ามีแอลกอฮอล์นี่หนักกว่านี้อีกนะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้กินไปเลยเหรอ
ยังไม่ได้กิน
ไม่แต่ที่สำคัญหน้าต้องได้นะตอนถ่าย
เออ
ถูก
รูปหน้าต้องได้
ครับ
ทำหน้าเฉยๆนี่
มามีต่อไหมน้องติตีต่อ
ไม่โดน
ก็ เมื่อกี้ที่พี่กุยประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะเรื่องใช่
เอาเวทีมา
เอาดาราหมดแล้วเหรอ
ทีมโปรเจกต์ดาราหมดแล้วพอ
หมดแล้วแค่นี้พอพี่แค่นี้แหละ จริงๆมีอีกหลายคนใช่ไหม
ไม่
มีอีกเยอะ
มีคนหนึ่งนะผมชอบนะ
ใคร ครับ
คืออันนี้ไม่ได้ว่าไปขุดอดีตหรือไปเอาเขามาว่านะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนผมชอบว่างานส่วนตัวก็รู้เคยเจอกันเคยสนทนากันเขาไปดูบอล ที่สนาม SCG Stadium เป็นประจำ
ครับ
ซึ่งปลาไหลถึงใจเธอสับเปลี่ยนแล้วนัก
เออ
รักหลายคนจน
ใครอ่ะ
ทัช
รับไม่ได้อยากจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล
เออ เออ
เต้นด้วยดิแมว
โหผมแก่แล้ว
รักจะตายสุดท้ายหลุดมือ
อ๋อผม นักร้องคนนี้ผมก็ชอบ ทัชนะ
เขาเคยโดนแบน
ทัช พี่ทัช
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
ไปสูบกัญชาโอเคถามว่าผิดไหมผิดเพราะว่า
เออ
ตามหลักกฎหมายกัญชาก็เป็นยาเสพติดในประเทศไทย
ใช่ใช่เหมือนกฎหมายอ่ะ
ผมพูดตรงนะเวลาไปดูบอลที่อังกฤษ
ครับ
นั่งอยู่บนอัฒจันทร์เงี้ย
อืม
โอ้โหกลิ่นแมงตูมตาม
โอ้
กลิ่นมาเดี๋ยวก็เตะจมูกปุ้ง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 ถามว่า
ใช่ใช่
ฝรั่งก็ดูกัญชา
ตำรวจได้ยินไหมตำรวจได้กลิ่นไหม
อืม
ได้กิน
ได้กลิ่นแล้วมันไม่จับตำรวจบอกกูเอาเวลาไปจับผู้ร้ายดีกว่า
อืม เออ
เออ
ไอ้คดีพวกนี้มันคดีตุ๊ด
คดีที่มันเออ
เขาเรียกว่าคดีกิฟต์กราฟอืม
คดีตุ๊ด คดีแบบไม่จิ๊บจ้อยไม่
อืม
ใช่ใช่
จับ และอย่างประเทศฮอลแลนด์เนี่ยประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย
เออเขาถูก
อ่า
ถูกกฎหมายเลย
กฎหมายเออ
ถูกกฎหมายเลยซื้อได้เลย
ถูกกฎหมายเลยคือมีร้านมีอะไร
ที่อัมสเตอร์ดัมเลยนะ
ใช่
ให้
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายเลย
เออดีดี
กลิ่น
นะแ
ดี
กัญชานี่อบอวนเลย
ล้วก็บางรัฐในอเมริกาก็โอเค
เหมือนกันอืมนะอ่ะ
นะฮะ เนี่ยก็เนี่ยไปตามเกาะสมุยเกาะช้างเกาะเต่า
นะ
ฝรั่งไปดูในเป้มเนี่ย
มีแต่กลิ่นกัญชา
อืม
อ่า
มันจะมีภาษาอังกฤษเรียกว่าบ้อง ภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษ
บ้อง
บ้องเนี่ยภาษาอังกฤษแปลตรงตัวฮะ
ครับ
อ่ะ
BONG
บอก
บ้อง
บ้อง
บ้องแต่ของเราไม่เรียกบ้อง
อืม เรียก
เล่นตัว
พวกสายควันพวกสายควัน
รู้สับรู้สับ
นะ
รู้สับรู้สับ
อืม
โอเคนะน้องพี่ตีฝากรายการ
ตัวดีน้ำน้อย
ค่ะก็ฝากรายการสยามกีฬาคาเฟ่นะคะทุกวันพุธทาง Siamsport นิวส์หรือว่าช่อง SSN True Vision 71 แล้วก็ 693 นะคะ
ครับ อืม
ฝากด้วยนะคะ
โอเคนะฮะ
3 ทุ่มนะครับ
ค่ะ3 ทุ่ม
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพวกเราทั้ง3คน4คน
เจอกัน ครับผม
4 คน
สี่คน
3ตัวกับอีกหนึ่งนาง
อ่า
อีกหนึ่งสาว
อ่า
ครับ
ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกันใหม่เดือนหน้าเลยใช่ไหม
เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้า
โอเค
ค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ